อ่ะพี่บี้คะครั้งนี้กลับจีนมาอยู่ที่เมืองไทยค่อนข้างจะยาวนานที่สุด
ใช่ นี่กลับมาจะปีแล้ว ถ้าถ้านับสิงหาก็ก็จะปีหนึ่งแล้วครับ
อืม อืม
คือตอนนี้มันมีงานที่นี่ค้างๆเยอะหรือไงพี่บี้มันเลยยังบินกลับไปที่นู่นไม่ได้
ช่วงคือช่วงนี้บี้เนี่ยเอ่อบี้กำลังทำโปรเจกต์ที่เอ่อโปรเจกต์ไลฟ์ขายของด้วย
ไลฟ์ขายของ TikTok เออ
แล้วก็เอ่อมันมีโปรเจกต์มันมีซีรีส์ที่ทางจีนมาด้วยนะฮะ
อืม
อ๋อเฮียโทษทีอ่ะแล้วมันมีมันมี
ใบเตยพูดเสียงดังหรอกบี้
ไม่ใช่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 โอเคเดี๋ยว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 
ไป บอสสมาธิ
เอ่อเมื่อกี้อะไรนะ
โปรเจกต์โปรเจกต์โปรเจกต์
โปรเจกต์ไลฟ์ขายของที่จีน
เออมีโปรเจกต์ไลฟ์ขายของด้วย แล้วก็เดี๋ยวปลายปีเอ่อก่อนปลายปีเนี้อาจจะมีถ่ายหนังหรือซีรีส์ที่เมืองจีน
เออ อ๋
อ
ครับใช่
ื
อ
ใช่
มอืมก็คือก็คือยังไงยังไงไปปีนี้เดี๋ยวบินกลับไปที่จีน
เอาเอาเออ
ใช่ครับใช่ครับอาจ
ถูกไหมอืมมีมี
เออ
จะเร็วๆนี้เพราะว่าเดี๋ยวสิงหาก็มีคอนเสิร์ตด้วยครับสิงหามีคอนเสิร์ตที่ฉางชา
แผนยัง ที่จีนเหรอ
อ๋อ
ใช่ฮะใช่ฮะแต่ว่าอาจ
เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวหรือไงพี่บี้
คอนเสิร์ตเป็น Fest Thai Festival ครับ
อ่าแต่ว่ากลับมาทำงานไทยครั้งนี้คือมันยังไงเรื่องภาษาเรื่องอะไรยังไงมันมันสรวนไหมหรือว่าตอนนี้เข้าที่หมดแล้ว
อืมใช่ เอ่อแต่ว่าบี้ไม่ได้รับงานซีรีส์นะบี้ไม่ได้รับรับงานละครละครและซีรีส์แต่ว่าบี้อะกำลังก็อย่างที่เห็นนะฮะทำเอ่อกำลังทำให้กิฟต์อยู่เกี่ยวกับงานไลฟ์ขายของด้วยนะฮะต่อไปอาจจะนำสินค้าจากประเทศจีนเข้ามาขายในไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะอาจจะเอ่อส่งของไทยออกนอกด้วยครับ
เออ เออ ขายของ เข้ามา เออตอนนี้เรียกว่าเป็น TikToker เป็นไลฟ์ขายของเป็นพ่อค้าเต็มตัว
เป็นเรียกว่าพ่อค้าแม่ค้าก็ได้แบบไม่ได้เรียกว่า
เออ
TikToker เพราะว่าเราก็มีไลฟ์หลายช่องทางด้วย
อืมดู feedback
เออ
เออ
ดีมากๆนะคะ
feedback ดีครับ feedback ดีขอบคุณทุกคนที่อุดหนุน
อ่า เออ
เออเป็นทำมันอยากไปถึงอยากจะจับจะจับเป็นสายนี้ฮะขาย
ทุกคืนเลยไหมคะ
อื
ของออนไลน์
มเพราะว่ายังไงเดียเราคือบางอย่างที่เราสินค้าที่เราใช้เองด้วยเราก็อยากจะใช้ดีแล้วเรารู้สึกว่าเออเราดีลกับเจ้าของแบรนด์สินค้าโดยตรงได้ด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็อยากหาอะไรที่มันราคาดีๆมาให้กับแฟนๆของเราด้วยอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ยิ่งยิ่งยิ่งรู้สึกว่าเราดีลอะไรมาเอ่อได้แถมเยอะด้วยราคาดีด้วยกับแฟนๆที่ชอบเราแล้วก็เราได้มอบสิ่งนี้ให้กับเขาเรารู้สึกว่าก็น่าสนุกดีแล้ว
อืม อ๋อ เออ อืม
เหมือนมัน
ก็ไลฟ์ขายของก็สนุกดีพี่ชอบ
ในในใน part ของการไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยมันจะเขินเขินไหมแรกๆแบบว่าฝึกอยู่นานไหม
แรกๆมีงงๆนิดนึงนะ เพราะว่าบี้กิฟก็เป็นคนที่ไม่ค่อยไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเท่าเท่าที่คุยกับ
อืม
partner ที่ทางประเทศจีนแล้วก็ partner ไทย แล้วก็เราก็เราก็ไลฟ์มานี่ก็ห้าเดือนได้ละ
อืม
นะฮะค่อนข้างที่จะคุ้นมือละ
อ่า
อืม
ใช่ใช่ก็ก็เป็นอะไรที่บี้ว่ามันน่าติดตามในอนาคตด้วย
คือเรามีทีมดูแลเลยใช่ไหมพี่บี้หลังบ้านระบบระบบต่างๆเออ
เรามีทีมนะฮะเราเราเปิดบริษัทเราเปิดบริษัทชื่อ บี จี Live นะฮะชื่อ บี จี Live นะฮะต่อไปไม่ไม่ใช่มีแค่เราไลฟ์ต่อไปเราจะมีรับเอ่อจะเป็นสังกัดนะฮะเราจะมีเซ็นเซ็นเน็ตไอดอล
เออ เออ
หรือว่านักขายเก่งๆนะ
นักข่าวไหมนักข่าว
เออ
ฮะ
นักข่าวไหม
นักข่าวนักข่าวไปได้ไหมนักข่าวได้ไหม
ขายเก่งมาก
โอ้โหน่าสนใจนะ
นักข่าวไปขายไหมเออ
เออไม่คืออันนี้เป็น
แต่ไม่รู้จะไม่รู้จะรวยเท่านักข่าวไหมนะฮะ
ว้าย
อันนี้คือ อันนี้คือเป็นบริษัทเราเองเลยใช่ไหมบริษัทไลฟ์
บริษัทของผมบริษัทของผมครับ
เหมือนเป็นเอเจนซี่สำหรับการ live streaming ต่างๆก็คือเราจะสามารถหาคนเข้ามา scout เข้ามาอยู่ในสังกัดเรา
ถูกต้องครับแล้วก็เราก็มีสตูดิโอของเราด้วยครับชื่อ บี จี Live
แสดงว่าถ้าเกิดบี้ไปทำงานที่จีนกิฟก็โฮตรงนี้ต่อได้เลย
ใช่กิฟต้องโฮตรงนี้ต่อแล้วก็บี้ก็มี
เออ
บี้ว่าทีมผมแข็งแรงครับแล้ว
อืม
อืม
ก็หวังว่าจะมี partner เยอะขึ้นนะเพราะว่าเป้าหมายของเราก็ชัดเจนเหมือนกันก็ก็เชื่อว่าทำได้ดีนะในอีก
แบบ
สองสาม ปีข้างหน้าทุกคนคงได้เห็นผลครับ
ตั้งเป้าเป็นแบบว่ารายใหญ่เลยไหมพี่บี้ความเติบโตของธุรกิจนี้ของเราอ่ะ
แต่จริงๆมันไม่ได้มองว่ารายใหญ่รายเล็กเพราะว่านี้ก็เป็นธุรกิจที่ทุกคนช่วงนี้ก็จับตาจับจับ
เออ อืม
เอ่อทำกันเยอะนะเราก็เป็นอีกหนึ่งรายที่ที่
อืม
อ่า
อยู่ในนั้นด้วยก็ ช่วยเหลือกันถือว่าช่วยเหลือกันแหละช่วยช่วยกันสร้างกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยด้วย
อืม เอออ่ะเห็นเออ
บางช่วงมีแบบว่าแจกโบนัสพิเศษด้วยให้เลข
อืม
<laughs> ช่วงแรกๆ
เออเจเล่
อ๋อ
อ่า
ใช่ไหม เออ
เอาแล้วแหละ
มีบ้างไม่มี
มาละมาทางไทยรัฐ
เอาแล้วแหละ
มีบ้างไม่มาบ้างนะก็
เออเอาละละ
บางช่วงเขาก็แม่นอยู่นะคะ
ใช่
บางช่องบางบางช่วงก็แม่นอยู่แต่ว่าคอนเทนต์นี้
อ่ะพูดได้ไทยรัฐหน่อยค่ะไทยรัฐชอบหวยหวย
บางคอนเทนต์นี้ตัดไปแล้วเพราะว่าหลังๆไม่ค่อยแม่นแล้วนะหลังๆไม่ค่อยมาแล้ว
เออ
<laughs> เออ
ก็ ก็เปลี่ยนคอนเทนต์ไปเรื่อยๆครับ
เออ
คือได้มาจากอะไรพี่บีเลขมันนึกออกมาในหัวแล้ว
จุด
ไม่ไม่จุดธูปเลยจุดธูปกลางไลฟ์เลย
พูดไป อ๋อ คือเป็นสายนี้ด้วย
ใช่สายมูด้วย
อ๋อเห
ตอนตอนตอนนั้น
สายมู
รอ
ทำไมถึงคิดว่าแบบจะจุดธูปบอกถึง
เพราะจุดครั้งแรกมันแม่น
อ่
เออ
เออก็แบบมีไอเดียเอ้ยลองจุดธูปในไลฟ์เลยเออแบบ
า
เออ
คนติดตามเยอะด้วยอะไรเงี้ยคนก็รอ
เออ
เออ
ไงระหว่างรอรอเขาก็อาจจะแบบคุยกับเราอยู่กับเราจะซื้อของช่องเรา
เออ
เออ
ด้วย
อ่ะแล้วพอพองวดหลังๆที่มันไม่ค่อยเข้าแล้วนี่คือ
แต่พอครั้งที่สองเป็นไง
สองเอ่อจริงๆหลังๆเนี่ยคนบอกว่าไปแปลงเลขก็ถูกกันเยอะอะไร
เขายังไง
อ่
อ่าอย่าไปซื้อตรงๆต้องมีกลับหน่อย
อย่างเงี้ย อ่าใช่ เออแต่บี้อะบี้อยากให้มันตรงๆไม่ค่อยอยากให้ไปแปลงเยอะนี่
ต้องมีแพลน
เออเออ
ท่าทางน่าจะแบบ ดูด้วยนะฮะ
เออ
จะเขินเขิน
ทุกวันนี้จุดอยู่ไหมฮะจุดอยู่
ไม่จุดละฮะไม่จุดแล้วไม่จุดล่าสุดไปก็ก็แม่นอยู่แต่ว่าไม่อยากจุดแล้วอะ
ไม่จุดแล้วเออ อ่า
เออ
อ่ะแล้วเขาเขาไม่เรียกร้องเราเหรอพี่บี้พอเราให้หลายๆงวด
เขาก็เรียกร้องอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนคอนเทนต์
อ่า
อ่า
ให้ให้เรียกวิธีอื่น
ใช่ครับ
อ่า
จับไข่ไหมลอง
เออ
อ๋อ
ยัง
ล้วงไหไหม
จับไข่จับไข่เลข
ล้วงล้วงไข่
ล้วง
จับไข่
ล้วงเลข
ไห
เลข
ปิงปองอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ลองยัง
จับไข่นี่คือหมายถึงว่าเออเออ
มันจะมีโหลไข่เธ
โหลไข่
มันจะมีแบบเหมือนลูก
อ
เออ
ตามวัด
ปิงปองอะไร
อ่
ใช่
อย่างงี้อ๋อ
า
มีไหม
ไม่ ก็ก็น่าสนใจฮะ
อ่า
เออหรือ ซี เอ็ม ซี ไหม ซี เอ็มซี
เราจะให้ให้กิฟเขาจับไข่ดู
เออ
เออ
เอ
อ่
อ่
อเขา
า
า
จับ
จับ
จับในโหล
บ่อยไหมเขาดีเขาเขา
ไข่เลขจับไข่ในโหล
ไปเรื่องอื่นแล้วว่า
อะไรอ่ะ
อ่ะพี่พี่ถามถามเรื่อง Vanish นิดนึงที่มาไทยแล้วเราพาไปเที่ยว
เออ ครับ
เออ
ก็ก็เขาไม่ได้มาไทยนานละแล้วก็เขามาจาก
อืม
fashion week เมืองนอกเขาก็ถามว่าอยู่เพราะว่าเขาต้อง
เออ
transfer มาอยู่แล้วเขาบอกว่าเออพี่อยู่ไทยมาถ้าอยู่ไทยเขาจะแวะมาเที่ยวเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ มากี่วันฮะรอบนี้
เขามาสี่วันครับ
เราก็คือดูแลเพื่อนสี่วันเลย
ใช่เที่ยวกันเที่ยวด้วยกันด้วย
ไปไปไหนยังไงบ้างพี่พี่บี้
เห็นมีไป
อ่ะไปไปนู่นไปนี่ไปไปให้พาเขารู้จักความเป็นประเทศไทยครับ
ไปนั่น
อ่า
อ่าเขาไม่ request ไหมอยากจะไปที่นี่หรือที่นี่กำลังกระแสแรงขอไปดูหน่อยหรืออะไร
ก็ตามที่เห็นเขาชอบต่อยต่อยมวย
เออ
พาเขาไปต่อยมวยครับ
อืม
เออแล้วก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่ยาวนานเหมือนกันเนาะหมายความว่าจากการร่วมงาน
อุ้ยนี่ซีรีส์เรื่องแรกเบียบเวเนสหกปีที่แล้วแล้วก็มิตรภาพจนถึงทุกวันนี้แล้วก็รายการ
อืม
ล่าสุดที่ออกด้วยกันเขาเป็นพี่ชายคนหนึ่งที่ support บี้ ที่เมืองจีนมากๆบี้ก็เลย
เออ
ก็เหมือนพี่ชายคนหนึ่งเลยครับ
ภาพภาพต่อยมวยก็คืนกำไรให้แฟนๆอยู่นะคะ
เออ
กำไรกำไรถือว่ากำไรกำไร
ให้ใครนะ
คือแฟนๆไงเขาถอดเสื้อไง
หรอมีคนคอมเมนต์ด้วยเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
เขาเขา
งานดีงานดี
เขาชอบกินอะไรแบบว่ามามาไทยอะไรเงี้ย
มันดี
เออเขาไม่ค่อยเขา เขาชอบกินส้มตำ
อ๋อ
อ๋อ
เออเขาทุกมื้อเขาจะบอกว่าเขาได้หมดอ่ะขอแค่ส้มตำ
ปลาร้าไหมปลาร้า
เออ
แล้วเป็นคนกินเผ็ดมาก
อ๋อเป็นคนจีนที่กินเผ็ดก็คือเราก็สบายเลยทีนี้ก็พาไปหาร้านอร่อย
ใช่ แต่บี้ไม่กินเผ็ด
บี
ๆอ้าวลำบากอีกทีนี้
บีกินไหมบีก็
ก็มึง
กินกับเขาไม่ได้
ไม่กิน
ไม่
อีก
มึงก็นั่งกินคนเดียวเลยเผ็ดอะไร
เขามาแล้วไปเขามาแล้วไม่
สองจาน
มึงนั่งดูเขา
เออ
สั่งมาสองจาน
นั่งดูเขาอะไร
สี่วันเขาก็
เออ
happy ใช่ไหมฮะกับการมาเที่ยวไทยครั้งนี้
happy มาก happy มากตอนจากกันยังมีแบบ
น้ำตาเหรอ
อืมแบบนิดนึงอ่ะแบบโหกว่ากว่าจะได้เจอกันเพราะว่าเขาก็บินตลอดแล้วก็
จ้ะ
เออ
กว่าจะได้เจอกันใช้เวลาอยู่ด้วยกันเพราะใช้เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย
อืม
รักกันมากอ่ะ
อืมอืม
รักกันมากเวลาในรายการนี่คือเวลาเราก็นอนห้องเดียวกันแล้วก็
อืม
แลกแลกเปลี่ยนความคิดพูดคุยกันมันมันสนิทกันมากถ้าลากันก็เสียดายนิดนึงอยากให้อยู่นานกว่านี้
เออ แล้ว หลานล่ะเขาได้เจอไหมเป่าเป้กับ
Uncle Venice ใช่ใช่เจอครับเจอ
เออ
อืม
เป็นไงเขาเขาก็ไม่ได้เจอหลานเหมือนกันใช่ไหมก่อนหน้านี้
แต่ว่าล่าสุดที่พี่กลับไต้หวันก็เจออยู่
อืม
อ๋อพาไปด้วย
เบี้ยวเจอเวนเนสอยู่อะไรเงี้ยก็ก็จริงเพิ่งเจอไม่นานครับ
อ๋อ
อืม
มีมีของขวัญมาอะไรแล้วขวัญหลานไหมหรือเขาให้เคยให้ไปแล้ว
อืม
เขาจะส่งของขวัญมาให้ตลอดอยู่แล้ว
อืม
ตอนที่เขาอยู่เมืองนอกอะไรเงี้ย
เริ่มไปข้าง
อ๋อ เออ
ส่งของให้ตลอด
มีสอนกับพูดภาษาไทยอะไรไหมมีคำที่เขาอยากจะเรียนหรือแบบอะไรไหมแบบที่เขาแบบ ตอนเขามา
เขาเขาพูดไทยชัดเพราะว่าเขาพูดได้หลายภาษาอะไรเงี้ยเวลาบี้พูดอะไรเขาจะพูดตามอะไรเงี้ย
อืม เออ
อืม
ขอบคุณครับเขาก็ขอบคุณครับ
เนี่ย
แบบเวลาขึ้นลิฟต์ที่โรงแรมเขาบอกว่าถึงชั้นแปดแล้วค่ะอะไรเงี้ยเขาก็แบบเอ้ย
เออ อ่า
ถึงชั้นแปดแล้วค่ะอะไรเงี้
อ๋อ
อ๋
ยเขาก็แบบ
ก็พูดตาม
อจำ
เอาพูด
ตาม
จำ
ตามชอบพูดตามครับ
พี่บี้มีสอนศัพท์ใหม่ๆที่แบบฮิตๆทุกวันนี้ไหมคะ ไม่แน่ไม่มี
ไม่เพราะว่าบี้เองก็ไม่ค่อย
ก็ไม่รู้ <laughs> บี้เองก็ยังงงอยู่ตอนเนี้ย
พี่ก็ยัง
ไม่ผิด
ทุกวันนี้
ไม่รู้
ที่ใครเลยผิดที่พี่คนเดียวตอนนี้
บี้บอก เออทุกวันนี้บี้ก็คือยังงงอยู่อย่าไปสอนใครอ่ะโอเคขอบคุณค่ะพี่บี้
เผ็ดก็ไม่กินเออ เอออ่ะโอเค
ครับ
เลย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 
มา
เรื่อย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 แปะแปะไง
แปะแปะเหรอแปะ
เออ เออเดี๋ยวไม่สอน
อ่ะอ่ะ
บีไปสอนให้เขาเต้นที
พี่อัพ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 หน่อยพี่อัพพี่หน่อยอ่ะพี่บี้กล้องนี้จ้าพี่บี้หนึ่งสองหนึ่งสองโอเค
เออ ครับ
อ่าเดี๋ยวทุกคนก็ happy เห็นไหม
ว่าฉันสอนแพรพาแล้ว
บีบีบีกล้องพี่นี่บีบีกล้องพี่ลูกหนึ่งสองเก่ง
เออน้องโคอยู่ตลอด
ใช่
มาก
โมโมแลนด์เนี่ยเมื่อวานถ่ายสกู๊ปกับนาง
แป๊บนึงแป๊บนึง
อะไรกินข่าวรถสอนนางได้
บีหนึ่งสองสามอุ้ยหล่อมาก
ผู้จัดการนางชอบมาก
มีสายวายเยอะไอ้โจ้
ฉีดยามาก
ต้องไป
ไอ้โจ้ไอ้เหี้ย มีสายวายเยอะค่ะ